สวัสดีนะคะทุกคน นะคะเลขเช้านะคะหุ้นไทยเช้าช่องเก้ามันออกสามเก้าเก้ากับหนึ่งสี่ นะคะมันไป คู่สองนะคะห้าเก้า คู่สองมาห้าเก้านะคะ มันมาเบิ้ลนะคะ มันมาเบิ้ลแต่เราฟันเก้าถูกไปสิบบนถูกนะคะแต่เจาะ ไม่มาเรามาต่อกัน ที่สูตรไทยเที่ยงไทยบ่ายเราเน้นไทยบ่ายนะคะ เน้นไทยบ่ายนะคะตัวนี้ เน้นไทยบ่ายสิบบนนะคะ บ่ายนะคะ นี่นะคะไทย อืม ไทยบ่ายรวมกับไปสูตรตามนี้นะคะ สิบบนหนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ด เดี๋ยวเราเจาะให้นะคะเจาะเด่นนะคะ เจาะเด่นไปเลยนะคะ ตามนี้นะคะเจาะเด่นนะคะ เจาะรอง รองเจาะนะคะ เจาะรองนะคะตัวนี้ นะคะสองตัว เราดึงเด่นมาให้นะคะดึงสามตัว ดึงสามตัวมา สามตัวเด่นนะคะ แล้วก็ลอง ตัวนี้นะคะ สายรูดนะสายรูดเรายังให้ตัวนี้อยู่นะคะ มันยังเป็นคู่นี้อยู่นะคะ คู่นี้ คือเด่นมันก็เป็นสองตัวนี้ สามกับเก้านะคะ เด่นนะคะคู่เด่น สายรูดตัวนี้นะคะ สายรูดสามกับเก้า นะคะตัวนี้ เราก็ฟันตัวนี้เลยค่ะ แล้วว่ามันมาตัวนี้นะคะ แต่มันจะมาได้สองตัวนะคะเป็นหวยสูตรนะคะถ้าฟันผิดก็ผิดไปเลย ถ้าฟันถูกเราก็จะได้เจาะด้วยนะคะ สายลากนะคะ สายลาก สายลากเราก็ให้สามศูนย์นะคะสามเก้า นะคะสายลากนะคะ ตามนี้เลยนะคะไทยเบียบไทยบ่ายนะคะ สิบบนไทยเที่ยงก็เล่นได้นะคะ เล่นได้นะคะ ตัวนี้ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะตัวนี้ สิบบนหนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดนะคะ เน้นไทยบ่ายขอให้มาบ่ายนะคะ บ่ายนี้ขอให้เต็มๆนะคะเจาะนะคะ เจาะเด้งลูดสิบบนนะคะขอให้เด้งๆเลย สายลูดสายลากสายเจาะสายปักนะคะ ตามนี้เลยเจาะสามตัวก็ตามนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อย่าไป คิดว่าจะถูกบ่อยๆถูกทุกวันอย่าไปคิดเราคิดเล่น เอ่อเราเล่นแล้วต้องเอ่อยังไงล่ะเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ นะคะเราก็คนชอบให้หวยให้ผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ตัวนี้ขอให้เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ นี่แล้วก็ชอบคิดของเราไปนะคะ ถ้าคนไม่ชอบเขามานั่งคิดทั้งวันหรอกค่ะ หน้าคอมน่ะ ไม่ทำอะไรหรอกนะคะ นั่งคิดแต่หวยนะกี่เล่มแล้วสมุดเนี่ย เนี่ย สิบกว่าเล่มแล้วนะคะสมุดเต็มนะคะ นี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหุ้นไทยเช้าช่องเก้าค่ะ แต่เมื่อเช้ามันก็ อาจจะไปตลาดได้นะคะ แต่ทีนี้เราคิดสูตรของหุ้นไทยเช้าช่องเก้า สุดท้ายนี้แล้วบายบายเจอกันคลิปต่อไปค่ะ